สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนะคะ เป็นผ้าคลุม Yamaha xmax สามร้อย ติดกล่องหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีชิวสูงด้านหน้าด้วย งานเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจอดรถกลางแจ้งนะคะ ก็คือเป็นตากแดดเลย แนะนำเป็นตัวผ้าแบบสองชั้นอย่างดีนะคะ ตัวนี้ เป็นไฮโซลอนนะคะ ข้างนอกจะเคลือบ ยู วี ให้นะคะ แล้วก็ข้างในจะมีซับนะคะ ตัวนี้ซับโดนสีรถจะไม่เป็นรอยขนแมวนะคะ ใช้ผ้าด้านล่างเราจะจำยางยืดให้ ด้านหลังติดกล่องหลังเราทำเผื่อคุมติดกล่องหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย เพราะที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นงานไปอย่างเนี้ยบนะคะ นี่เลย งานเล็บแบบล้มตะเข็บ ด้านหน้าก็คือจะเป็นชิวสูง เราทำที่สวมชิวต่อหัวให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุม XMAX นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นติดกล่องหลัง หรือว่าแต่งอะไรเพิ่มก็ สอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งมอบก่อน ต้องขอขอบคุณคุณสมบัติมากๆนะคะ ลูกค้าเขตบางกะปินะคะ ก็ติดต่อเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม